ถามความรู้สึกในนัดนี้มีความรู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ ดีใจครับที่เก็บสามแต้มนอกบ้านได้สามแต้มสำคัญ เราก็มันก็มีบ้างครับเกมกีฬามันก็มีเล่นดีบ้างเล่นไม่ดีบ้างเราก็พยายามเก็บสามแต้มไปเรื่อยๆครับ
เป็นไงบ้างครับกับการเซฟลูกจุดโทษ
อ๋อก็ซ้อมมาทุกวัน <laughs> จุดโทษบางทีนอกบ้านเราก็ต้องทำใจครับเล่นนอกบ้านเราก็ต้องมีเสียลูกโทษบ้างขอบคุณที่เราเก็บสามแต้มได้วันนี้ ครับ
อยากให้เชิญชวนในนัดวันพุธครับ
เชิญชวนในแมตช์ในบ้านครับแฟนบอลหรือ ทางบ้านมาชมกันเยอะๆแมตช์ในบ้านเราก็เจอขงชีมูลครับขอให้เข้ามาชมมาเชียร์กันเยอะๆครับเป็นกำลังใจให้ทีมเราครับ